อยๆลิ้นมาหน่อยๆเอาไปเอามาบัดนี้ตกแห้งเลยจ้ะพี่น้อง แดดก็เริ่มจะออก เบิ่งฝนจ้ะ ละวานก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจ้า ว่าวันนี้ฝนตกจ้ะฝนตก แดดก็เริ่มออกนะคะพี่น้องกำลังใจอุ้ยแดดพูนะพี่น้องแสงแดด จ้าเลยมันนี่ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้าไม่ทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะจ้า น้อยๆ สองตลบวิ่งเก็บผ้าสองตลบแล้วจ้ะ ผ้าก็บ่แห้ง จ้ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวอยู่นี่ก็ได้แต่อัปเดตอันฝนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝนตกหนักเลยจ้า จะเป็นช่วง คลิปช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปฝนนะคะคุณ AI จ้าขออัปเดตแต่ละวันให้ดูเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแต่นี่ก็ได้แต่อัปเดตอันฝนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝนตกหนักเลยจ้า พี่น้องจ้าฝนตกอีกแล้ว ช่วงนี้ หลังจากที่ว่าตกมาสองมื้อแล้วจ้ะ น้ำท่วมหรือเปล่า ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มซาลงแล้วจ้ะ ฝนเริ่มซาลงแล้วไม่ทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะจ้า น้ำท่วมหรือเปล่า ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มซาลงแล้วจ้ะ ฝนเริ่มซาลงแล้ว น้ำก็ขังแล้วหน้าบ้าน จ้าฝนตกหนักเลยจ้า น้อยกระท่วมอีกแล้วจ้าท่วมซอยคือมื้อนั้นน่ะ ตกแห้งจ้าตกแห้ง ช่วงจะเป็นช่วง คลิปช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปฝนนะคะคุณ AI จ้าขออัปเดตแต่ละวันให้ดูเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแต่ละวันก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจ้า ว่าวันนี้ฝนตกจ้าฝนตก แดดก็เริ่มออกนะคะพี่น้องไม่ทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะจ้า เนี่ยนี่ก็เสียงอ้อยลงมาเนี่ย แล้วก็เทลงมาแห้งอีกจ้ะพี่น้อง คุณ AI จ้าขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อคลิป นี่เขาก็ตกนะอีกแล้วจ้ะ แล้วน้ำก็ท่วมซอยอีกแล้วจ้าน้ำท่วมซอยอีกเนาะ ช่วงนี้ก็อาจกำลังใจอุ้ยแดดพูนะพี่น้องแสงแดด จ้าเลยมันนี่ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้าจ้ะ เห็นมาจ้าพี่น้องน้ำท่วมไส้เลยจ้า แดดก็เริ่มออกแล้วจ้า โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วจ้าฝนตกหนักเลยจ้า น้อยกระท่วมอีกแล้วจ้าท่วมซอยคือมื้อนั้นน่ะ ตกแห้งจ้าตกแห้ง ช่วงน้อยลิ้นมาน้อยๆเอาไปมาบัดนี้ตกแห้งเลยจ้าพี่น้อง แดดก็เริ่มจะออก เบิ่งฝนจ้ะ ฝนตกแดดออกจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มารับชมนะจ้า แล้ววานก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจ้า ว่าวันนี้ฝนตกจ้าฝนตก แดดก็เริ่มออกนะคะพี่น้องน้ำท่วมหรือเปล่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วจ้ะ ฝนเริ่มซาลงแล้ว น้ำท่วมหรือเปล่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วจ้ะ ฝนเริ่มซาลงแล้วแดดก็ออกแล้วแดดจ้าน้ำพี่น้อง ขอบคุณทุกไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะจ้า สายตกลงมาช่วงนี้เอ้า เมื่อกี้ทำท่าหยุดมันนี้ตกลงมาแห้งอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดจ้ะพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ลิ้นฝนตกแดดออกจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มารับชมนะจ้า ฝนตกหนักเลยจ้า น้อยกระท่วมอีกแล้วจ้าท่วมซอยคือมื้อนั้นน่ะ ตกแห้งจ้ะตกแห้ง ช่วงน้อยๆ สองตลบวิ่งเก็บผ้าสองตลบแล้วจ้ะ ผ้าก็บ่แห้ง จ้ะเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดพี่น้องจ้าฝนตกอีกแล้ว ช่วงนี้ หลังจากที่ว่าตกมาสองมื้อแล้วจ้ะ จ้ะ เห็นมาจ้ะพี่น้องน้ำท่วมไส้เลยจ้า แดดก็เริ่มออกแล้วจ้ะ โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วจ้า พี่น้องมาเบิ่ง น้ำก็เริ่มท่วม หน้าบ้านแล้วจ้ะ แดดก็เริ่มสว่างแล้วจ้ะ ตากผ้าก็บ่แห้งจ้ะเก็บเข้าบ้านสองรอบแล้วจ้ะ นี่ก็เนี่ยนี่ก็เสียงอ้อยลงมาเนี่ย แล้วก็เทลงมาแห้งอีกจ้ะพี่น้อง คุณ AI จ้าขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อคลิปแดดก็เริ่มออกแล้ว ฝนตกแดดออกจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ในโลกบนกระบานทุกมือจ้ะบานทุกมือนะน้อยลิ้นมาน้อยๆเอาไปมาบัดนี้ตกแห้งเลยจ้ะพี่น้อง แดดก็เริ่มจะออก เบิ่งฝนจ้ะ น้อยๆ สองตลบวิ่งเก็บผ้าสองตลบแล้วจ้ะ ผ้าก็บ่แห้ง จ้ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวอยู่แดดก็ออกแล้วแดดจ้านำพี่น้อง ขอบคุณทุกจะเป็นช่วง คลิปช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปฝนนะคะคุณ AI จ้าขออัปเดตแต่ละวันให้ดูเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแต่ละวันก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูจ้า ว่าวันนี้ฝนตกจ้าฝนตก แดดก็เริ่มออกนะคะพี่น้องนี่ก็ได้แต่อัปเดตอันฝนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝนตกหนักเลยจ้า อัปเดตฝนให้เบิ่งจ้าแต่ละมื้อละเว้นเนาะค่ะเนาะ ว่าคนจะออกไปดูข้างนอก ก็เริ่มสว่างแล้วจ้ะ ตากผ้าก็บ่แห้งจ้ะเก็บเข้าบ้านสองรอบแล้วจ้ะ น้ำก็ขังแล้วหน้าบ้าน จ้ะเนี่ยนี่ก็เสียงอ้อยลงมาเนี่ย แล้วก็เทลงมาแห้งอีกจ้ะพี่น้อง คุณ AI จ้าขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อคลิปแดดก็เริ่มออกแล้ว ฝนตกแดดออกจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ในโลกบนกระบานทุกมือจ้ะบานทุกมือนะ น้ำท่วมหรือเปล่า ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วจ้ะ ฝนเริ่มซาลงแล้วจ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้องน้ำท่วมไส้แล้วจ้า แดดก็เริ่มออกแล้วจ้ะ โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วจ้า เห็นไหมจ้ะพี่น้องน้ำท่วมไส้แล้วจ้า แดดก็เริ่มออกแล้วจ้ะ โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วจ้าแดดก็เริ่มออกไหม ฝนตก ท้องฟ้าใหม่ทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะจ้า ฝนตกหนักเลยจ้า น้อยกระท่วมอีกแล้วจ้าท่วมซอยคือมื้อนั้นน่ะ ตกแห้งจ้ะตกแห้ง ช่วง พี่น้องมาเบิ่ง น้ำก็เริ่มท่วม หน้าบ้านแล้วจ้ะ แดดเนี่ยนี่ก็เสียงอ้อยลงมาเนี่ย แล้วก็เทลงมาแห้งอีกจ้ะพี่น้อง คุณ AI จ้าขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อคลิป บานทุกมือบานอีกแล้วจ้ะนี่ อันเก่าเขาจ้ะ อันเก่าเก็บไปมั่งแล้วก็มีเนาะคะเนาะนี่โดนเก็บไว้พักใหม่ทั้งนั้นเลยจ้ะไม่ใช่เอาคลิปเก่ามาลงนะจ้า น้อยลิ้นมาน้อยๆเอาไปมาบัดนี้ตกแห้งเลยจ้ะพี่น้อง แดดก็เริ่มจะออก เบิ่งฝนจ้ะ นี่ก็ได้แต่อัปเดตอันฝนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝนตกหนักเลยจ้า จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องน้ำท่วมซอยอีกแล้วจ้า แดดก็เริ่มออกแล้วจ้ะ <laughs> โอ้พระอาทิตย์ออกแล้วจ้าก็เริ่มออกโอ้ มาพี่น้อง ตกแป๊บเดียวเริ่มท่วมอีกแล้วจ้ะ น้ำไหลน้ำเอ่อมาเลยจ้ะจ้าพี่น้องจ้าฝนตกอีกแล้ว ช่วงนี้ หลังจากที่ว่าตกมา2 มื้อแล้วจ้ะสายตกลงมาช่วงนี้เอ้า เมื่อกี้ทำท่าหยุดวันนี้ตกลงมาแห้งอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดจ้ะพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็รินมาอัปเดตฝนให้เบิ่งจ้ะแต่ละมื้อละเว็นเนาะค่ะเนาะ นี่ว่าคนจะไปดูข้างนอก หน่อยรินมาหน่อยๆเอาไปมาบัดนี้ตกแห้งเลยจ้ะพี่น้อง แดดก็เริ่มจะออก เบิ่งฝนจ้ะ